พี่แจ็คบอกแขกรับเชิญคนอื่นๆหน่อยบอกว่ามันทำง่ายมากค่ะรายการ
หนีไป หนีไป
อย่ามา
อะไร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  อะไรพี่
ปู
อ๋อปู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 ผมหลอนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ย้ายดีกว่า
<laughs> อะไรอยู่ในน้ำบ้าง
กิจกรรมนี้ทำง่ายค่ะ สาวๆ สวยๆ มาทำได้เลย ในส่วนของเดทแรกเดทที่2แนะนำให้มาเลยที่นี่ งมหอยสื่อรัก
และในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ตัวเปล่าเล้าเปลือยแล้วก็ยังไม่มีแฟนยังไม่มีสามีเนี่ย
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าการงมหอยแครงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะคุณแจ็คกี้ค่ะเพราะว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยเราสร้างความ attention ให้ผู้ชายสนใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สามารถทำมาหากินได้นะคะแล้วก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้นั่นเองค่ะคุณแจ็คกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ส่งกลับไปที่ห้องส่งอีกครั้งค่ะคุณติค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงที่นี่แล้วครับท่านผู้ชม สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นะครับผมก็คือการที่เป็นการใช้ชีวิตของชนพื้นเมืองนะครับผมแล้วก็ กลุ่มคนที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการงมหอยแครงเพื่อขาย
เบาๆ หน่อยถ่ายรายการอยู่
ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องไปเลย ไป